สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ว่าจะมาทำ ตะโก้สาคูเผือกนะคะ ส่วนประกอบหลักๆก็จะมี น้ำใบเตย แล้วก็สาคู แล้วก็เผือกต้ม น้ำตาลทราย แล้วก็ เกลือ อันนี้คือส่วนผสมของตัวตะโก้สาคูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนผสมของ หน้าตะโก้ คือกะทิที่เราจะมาราดตัวตะโก้นะ มีแป้งข้าวเจ้า มีน้ำตาลทราย แล้วก็เกลือ แล้วอันนี้ก็เป็นหัวกะทินะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่วาดจะมากวน ตัวตะโก้สาคูก่อนนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาสาคูมาล้างน้ำก่อนนะ นี่ค่ะ ล้างผ่านน้ำ นี่ค่ะ ล้างแบบนี้ ล้างแค่นี้เราก็พอนะ เราก็เอาสาคูใส่ลงไปนะ แล้วก็ตามด้วยน้ำใบเตยค่ะ แล้วก็กวน เดี๋ยวเราก็กวนเข้าไปเรื่อยๆนะ ใส่น้ำใบเตย น้ำใบเตยนี่พี่วาด คั้นเอาไว้ ก่อนหน้านี้แล้วนะ เราก็จะคน สาคูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เราก็กวนเข้ามาได้สัก พักหนึ่งแล้วนะ ไม่นานนะ กวนจริงๆอ่ะ ตอนนี้ พี่วาดบอกได้เลยว่า หอมใบเตยมาก เดี๋ยวเราจะคนเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะ ให้แป้งเขาสุกอีกนิดนึง ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ ไม่งั้นมันจะ ไหม้ ถ้ารู้สึกว่ามันแห้งไปเราก็เติมน้ำได้นิดนึง หยอดน้ำเพิ่มลงไป แล้วก็จะคนเข้าไปเรื่อยๆกันนะ ตอนนี้เราก็กวนจนสาคูสุกแล้วนะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ ก็เกือบหมด กวนจนน้ำตาลละลายนะ ให้เขา แห้งลงสักนิดหนึ่งให้เขาเหนียวหนึบ ตอนนี้น้ำตาลละลายหมดแล้วเราก็ใส่นี่เลยเผือก คนเขาเบาๆ เผือกนี่พี่ว่าต้มเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้ เราก็ได้ตัว ตะโก้สาคูแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ปิดไฟ รอให้เขาเย็นอีกสักนิดนึง แล้วก็ค่อยมาใส่กระทงกันนะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผสม หน้า ตะโก้ตัวที่เป็นกะทิกันนะ อันนี้พี่วาดใส่แป้งลงไปนะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะ อันนี้เป็นเกลือ น้ำตาลเนี่ยพี่วาดจะไม่ใส่เยอะนะ อันนี้คือ กะทิ คนให้เขาละลายก่อน เราคนแป้งเขา จนไม่เป็น เม็ดไม่เป็นก้อนจนละลายดีแล้วนะ อันนี้ยังมี จนละลายหมดแล้วเราก็ ยกขึ้นตั้งเตาแล้วก็ใช้ไฟอ่อนๆปิด เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ค่อยๆคนเข้าไป คนจนแป้งเข้าสุกนะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนนี้เรากวนแป้งมาจน แป้งเขาสุกข้นแล้วนะ แบบนี้ก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวพี่แต่ว่าพี่วัด คนเขาอีกนิดนึง นี่แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลย เราก็จะได้ กะทิ เอาไว้ราดตะโก้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาหยอดตัว ตัวตะโก้กันนะ เดี๋ยวพี่วาดจะหยอดจนหมดนะ ตอนนี้พี่วาดก็หยอดตัวตะโก้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาหยอด หน้ากัน เดี๋ยวพี่วาดจะหยอดจนครบหมดทุกอันนะ พี่วาดหยอดจนครบหมดทุกอันนะ ทีนี้เราก็ ใส่นี่เลย ไอ้นี่วางข้างหน้า เผือกต้มที่เราแบ่งเอาไว้ อันนี้ถ้าใครจะใช้เป็นข้าวโพดก็ได้นะคะ ข้าวโพดก็อร่อย แต่วันนี้ พี่วาดมีเผือก ใส่สองชิ้น เสร็จแล้วค่ะ ตะโก้สาคูเผือกของพี่วาดก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามชมคลิปพี่วาด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่วาด ขอบคุณที่ทุกคนที่ กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้พี่วาดนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย